ฟุตบอลเยอรมันกลับลงมาเตะในนัดกลางสัปดาห์ คราวนี้เป็นคิวของฟุตบอลถ้วยอย่าง DFB-Pokal หรือฟุตบอลเยอรมันคัพ 2019-2020 รอบนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศกันแล้วนะครับ จะลงเตะในวันที่ 9-10 มิถุนายน 63 นี้ เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขัน พร้อมโปรแกรมถ่ายทอดสดของทุกคู่ ไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี โปรแกรมฟุตบอลถ้วย DFB-Pokal ในรอบรองชนะเลิศ มาเริ่มกันที่โปรแกรมในวันอังคารที่ 9 มิถุนายน ซึ่งจะคิกออฟในเวลา 1:45 น.หรือตี 1:45 จะเป็นชาสบูเกนทีมจ่าฝูงจากลีจินอริกาหรือลีกดิวิชั่น 4 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซนทีมจากบุนเดสลีกา ถัดมาจะเป็นโปรแกรมในวันพุธที่ 10 มิถุนายน จะเริ่มลงสนามในเวลาตี 1:45 บาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงบุนเดสลีกาจะพบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมร่วมลีก โดยทุกคู่จะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7 SD และบัคกะบูทีวี ซึ่งฟุตบอลเดเอฟเบโพคาหรือฟุตบอลเยอรมันคัพ ก็กลับมาเตะในรอบรองชนะเลิศกันแล้วนะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบในคลิปถัดๆไป และก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ